กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย แถลงข่าวประกาศผลรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้คณะกรรมการมูลนิธิไทย มีมติมอบรางวัลการทูตสาธารณะให้แก่ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำกัด องค์กรธุรกิจบันเทิงแนวหน้าของไทย ซึ่งมีบทบาทโดดเด่นในการเผยแพร่ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ และอัตลักษณ์ความเป็นไทย ในระดับนานาชาติอย่างมีนัยสำคัญ
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ที่กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมูลนิธิไทยได้จัดการแถลงข่าว เพื่อประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลการทูตสาธารณะ Public Diplomacy Award นะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันที่ สี่ กันยายน ที่ผ่านมาคณะกรรมการมูลนิธิไทย ได้ตัดสิน ให้บริษัท gmm ที วี จำกัดนะครับเป็นผู้สมควรได้รับรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ ครับซึ่งเป็นปีที่สี่ของการมอบรางวัลนะครับสื่อมวลชนก็คงจะได้ติดตามมาแล้วทุกปี เหตุผลที่มอบให้กับ บริษัท gmm ที วี จำกัดก็เพราะว่า ท่านได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญทั้งในเชิงลึกและในวงกว้าง สิ่งที่เราตัดสินก็ดูจากเหตุผล หลายๆประการซึ่งมีเหตุผลมากมายนะครับสรุปได้ก็คือว่า ทั้ง gmm ที วี เนี่ยได้ผลิตสื่อ มากว่า สามสิบ ปี ในสื่อเหล่านั้นเนี่ยได้มีการเผยแพร่วัฒนธรรม ความคิดค่านิยมทัศนคติ นะครับรวมทั้งหลากหลายมิติเกี่ยวกับประเทศไทย ผ่านสื่อที่ท่านผลิตเหล่านั้นเนี่ยออกไปทั่วโลก โดยมีผู้ติดตามรับชม จำนวนกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านคนหรือผู้ติดตามทั่วโลกนะครับและ เชื่อว่ามีจำนวนผู้ติดตามทั่วโลก มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประจักษ์พยาน แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ผลดีที่ได้ก็คือว่าสิ่งที่เขาอยากจะตามมาแล้วก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย ตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีผู้มาเรียนภาษาไทยมากขึ้นเพื่อต้องการที่จะ ดูสื่อเหล่านั้นให้มีความ ลึกซึ้งหรือดื่มด่ำในสิ่งที่ gm เอ็ม ที วี ได้ผลิตมากขึ้นนะครับ นอกจากมิติด้านวัฒนธรรมหรือการเผยแพร่แล้ว นะครับยังได้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมหาศาลนะครับมีการผลิตรายการ ที่ให้ ดาราไปตามจังหวัดต่างๆ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันแล้วก็ผลิตเป็นซีรีส์กว่า สามร้อย ต่อ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ได้ดึงดูดให้คน สนใจติดตามแล้วก็อยากจะมาเที่ยว โดยมีหลายรายการนะครับ ผ่าน ซีรีส์ สามร้อย กว่าตอนเหล่านี้ หรือแม้แต่ซีรีส์ที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทำเนี่ย ก็มีการ ทำให้แฟนคลับอยากจะมาเดินตามรอยสถานที่ที่มีการ ถ่ายทำเหล่านั้นด้วยครับ ประการสุดท้ายก็คือได้ร่วมมือกับพันธมิตรของบริษัทในเครือข่ายหรือใน ธุรกิจเดียวกัน จัดรายการในหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะครับ สิบแปด ประเทศหรือ สี่สิบแปด เมืองด้วยกันนะครับ ทั่วโลก ไปจัดแฟนมีต แฟนไลฟ์นะครับ ไปจัดคอนเสิร์ตต่างๆ ซึ่งรายการต่างๆเหล่านี้ก็มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยตามไปด้วย ดังนั้นในหลายๆเหตุผลซึ่งผมได้สรุปมา สาม ประการเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริงๆ แล้วก็สิ่งที่กระทรวงต่างประเทศทำมาในอดีตนะครับ ก็ด้วยบริษัทและอานิสงส์ของ ผลิตสื่อที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทำเนี่ย ก็ได้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้หลายพื้นที่ที่เรายังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก อย่างเช่นในละตินอเมริกาเนี่ย ในหลายประเทศตอนนี้รู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดี แล้วก็มีประชาชนในละตินอเมริกาและในอเมริกากลางเนี่ยนะครับ อยากจะมาเรียนภาษาไทยมากขึ้นนะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ คณะกรรมการมูลนิธิไทยจึงได้เห็นสมควรมอบรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านทูตนะครับ สฤษดิ์นะครับประธานเลขาธิการมูลนิธิไทย และก็ ผมในนามของกระทรวงซึ่งทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับก็มีความขอแสดงความยินดีกับกับบริษัท gmm ที วี ด้วยนะครับ รางวัลนี้ทำให้เห็นถึงว่าไม่ใช่แต่ภาครัฐนะครับที่ที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ ของไทยซึ่งภาพลักษณ์มันกว้างมากนะครับการที่ ความเป็นไทยทั้งหลายเนี่ยได้ได้เผยแพร่สู่คน สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนี่ half a billion ได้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 รู้จักไทยมันมีนัยสำคัญอย่างมากเราเคยพาคณะไปลาตินอเมริกาเราก็ ตกใจในความนิยมไทยแฟนเบสของเราที่นั่นอย่างอย่างล้นหลามนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งแล้วก็โปรดติดตามวัน เวลาที่ทางมูลนิธิไทยจะประกาศ ในการมอบรางวัลต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ รางวัลที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จะได้รับ ก็คือ การสลักชื่อลงบน Thailand Diplomacy Award นะครับ เป็น trophy อันนี้ โดยจะมีการประดับ trophy อันนี้ไว้ที่กระทรวงการต่างประเทศอย่างถาวรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อที่ห้าที่จะระบุลงไปนะครับ นอกจากอันนี้แล้วก็จะมีผนังซึ่งจะติดไว้ที่กระทรวงต่างประเทศเดี๋ยวพากันไปดูได้นะครับ ก็จะขึ้นชื่อของ gmm ที วี ก็จะอยู่ที่นี่อย่างถาวรต่อไปนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเงินจำนวน สามแสน บาทนะครับ แล้วก็มีประกาศนียบัตรที่จะมอบให้สื่อของถ้วยใบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะหมายถึงคนผู้คนจากหกทวีปทั่วโลกโอบล้อมเข้ามาหากันนะครับ ข้างนอก ข้างนอกก็จะมีลายของแผ่นลายแผนที่นะครับ ก็หมายถึงความการอบอุ้มโลกใบนี้ด้วยความปรารถนาดี ซึ่งมีต่อกัน ถ้วยใบนี้จึงถูกตั้งชื่อว่า Goodwill หรือความปรารถนาดีนะครับ ดังนั้นทั้งหมดของถ้วยใบนี้ก็มีความหมายที่ที่ลึกซึ้งนะครับ ซึ่งจะประดับอยู่ ใครสนใจก็เชิญมาดูได้นะครับ ที่กระทรวงต่างประเทศ